สมาคมนวัตกรรมการพยาบาลและสุขภาพ Nursing and Health Innovation Association เพื่อให้การสนับสนุนช่วยเหลือพยาบาลและทีมสาสาขาวิชาชีพ ได้มีการพัฒนาผลงานวิจัย และนวัตกรรม เพื่อนำไปใช้ในการดูแลผู้รับบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทันกับยุคการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับวิจัยนวัตกรรมการพยาบาลและสุขภาพ สนับสนุนการเผยแพร่ แลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมการพยาบาลและสุขภาพ สนับสนุนการขึ้นทะเบียนทรัพย์สิน ทางปัญญาการจดสิทธิบัตร อนุสิทธิบัตร และลิขสิทธิ์ และเป็นศูนย์กลางในการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานทั้งภาครัฐ และเอกชนในการพัฒนาผลงานนวัตกรรมการพยาบาลและสุขภาพแก่สมาชิก
สนับสนุนนวัตกรรมที่ก้าวหน้าเพื่อการพัฒนาที่กว้างไกล